เราอยู่ที่ Sub Zero Mega Bangna นะครับ วันนี้มีการแข่ง SKATE BANGKOK ปี สองพันยี่สิบ แล้วเรามาดูว่าจะมีอะไรมาโชว์ในงานเปิดนะครับ อันนี้ใกล้ถึงพิธีเปิดแล้วนะครับ
แบบ New Normal ถูกจำกัดการเข้าชมนะคะ ปีนี้ก็จะโล่งๆตามมาตรการควบคุมโรค
สังเกต สังเกตด้านหลังก็จะมีแค่โค้ชนะครับ
เนี่ย
แล้วก็นักกีฬาที่จะเข้าแข่ง
พื้นที่อื่นก็จะโล่งๆ
แต่ก็สังเกตดูว่าจะมีกล้องอยู่ทุกทิศทางเลย ก็จะถ่ายทอดสดมอนิเตอร์ออกไปโชว์จอด้านนอก ให้ผู้คนได้เห็นบรรยากาศ แสงก็วิบวับวิบวับวิบวับมาก เราจะขึ้นไปแลกแต้มที่ทรูกันนะครับจะถึงร้านทรูแล้ว นี่อยู่ด้านหลัง มาเดินเล่นก่อนนะครับ อยู่หน้าลานสเก็ต
หิวละ
หิวเหมือนกันเลย
กินอะไรดีอ่ะ
กินอะไรดีนะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงสิบห้านาที เดี๋ยวหกโมงเย็นภรรยาก็ต้องเข้าไปดูเด็กละได้ส่วนลดดูหนังด้วย ไปดูหนังกันไหม ไปสั่งอาหารกัน
กันนะคะ
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟู้ดคอร์ทนะครับ ที่เมกะบางนา อยู่ที่หน้าร้านซาโต้ด้ง จุดเด่นของร้านนี้ก็คือเขาจะมีโต๊ะนั่งด้านใน คือร้านนี้เราทานมาเกือบครบทุกเมนูนะครับ มา สองสามวันเนี่ยเราต้องทานให้ครบทุกเมนูให้ได้ เรายังไม่เคยลองเมนูเทมปุระแต่แป้งเทมปุระเขาอร่อยมาก เพราะว่าเขามีเป็นท็อปปิ้งด้านหน้า ภรรยากำลังจะทดลองเมนูนี้นะครับ ข้าวหน้ารวมเทมปุระซาโต้ไซส์ L ทานนี้เลยนะโอเค ตอนนี้เราก็ได้คิวที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ หก รายการ เจ็ด แปด เก้า รายการ มีบิลสองใบนะครับ สั่งไปฝากพ่อแม่ด้วย วันนี้ภรรยาคุมเด็กแข่งรายการสเก็ตจนถึง สามทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะ หกโมงเย็นแล้ว เราก็ต้องมาเติมพลังกันก่อน ตอนนี้ภรรยาไปกดเงินสดนะครับ เดี๋ยวระหว่างรออาหารก็ผมมานั่งเฝ้าโต๊ะไปก่อน แป้งเทมปุระเขามีเป็นท็อปปิ้งให้นะ แป้งเทมปุระเราชอบมากเราเลยขอเขามาที่โต๊ะเลย ครับอาหารมาครบแล้วนะครับ อยู่บนโต๊ะเรา บอกเลยว่าน่าทานมากทุกอย่างเลย เดี๋ยวเราจัดกันดีกว่า ครับวันนี้การแข่งขันก็จบลงแล้วนะครับ
จบวันแรกนะคะ หัวก็จะฟูๆหน่อย แต่ว่าวันนี้รายการหนักๆก็จบไปหนึ่งวันแล้ว
วันนักกีฬาของภรรยาเล่นดีมากนะผมว่าโอเค เราก็จะเดินทางไปที่รถกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันเลยนะฮะ
พรุ่งนี้มีสิบโมง
พรุ่งนี้ออกจากบ้านประมาณเจ็ดโมงครึ่งกินกาแฟกันก่อน <coughs> สำลักน้ำลาย
ห้ามเป็นอะไรนะ วันนี้ต้องไปต่อของก่อน
ใช่เราได้คอมใหม่นะ หลังจากคอมเราพังเมื่อคืนนี้ไฟกระตุกเลยปบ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 ช็อตขู่เลย
คือเปลี่ยน ช็อตแบบสุดๆ
เราวันนี้เราจอดรถไว้ค่อนข้างไกลนะฮะจะเดินลุยกันต่อ เดินผ่านกระเป๋าเซลล์นะฮะภรรยาเริ่มมีอาการนิดหน่อยนะ จะช็อปแข่งกับสามีเหรอจ๊ะ
<laughs>
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาช็อปต่อ เดี๋ยวนี้เราจะกลับบ้านกันแล้ว
น่ารักนะ
น่ารัก
นะ สีสวยมากเลยอ่ะ
อืม
อ่ะ มีเวลาแล้วค่อยมา
เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเราปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะครับ เราจะไปขึ้นรถแล้ว บ๊ายบาย
ไป